เฮ้ยสวัสดี อ้าวน้องโกะยา สวัสดีน้องโก๊ะดีครับ หนึ่งสอง The fire is lava หนึ่งสองสามใครมีใครตายไหมไม่มีอ่ะลงมาลงมา
ไม่
ยาว โกลงมาเร็ว โอเคมา Fire is lava หนึ่งสองสามโอเคไม่มีใครตายลงไปลงไป หนึ่งสอง The fire is lava หนึ่งสองสามไม่มีคนตายโอ้คุณแฟน
อ่าน้องโก๊ะพี่แอมครับ เด็กๆครับ วันนี้นะน้องโก๊ะพี่แอมก็มาบ้านยายนะครับ ก็มาเจอพี่มะนาวกับพี่ปานนะครับ
อ่า
อ่า ตอนนี้กำลังเล่นกันอยู่ใช่ไหม
ใช่แล้ว
เพราะว่าจะชวนเด็กๆเล่นซ่อนแอบอยากเล่นกันไหมครับ
ยากค่ะ
อ่า เดี๋ยวเรามาเล่นซ่อนแอบกันนะครับ เดี๋ยวพ่อจะให้เด็กๆนะครับ หาบริเวณหาที่ซ่อนแอบนะครับ ในบริเวณนี้นะครับ ที่ศูนย์เด็กเล็กนะ ห้ามออกนอกบริเวณนะ
โอเค
ใครที่ซ่อนดีแอบดีแล้วพ่อหาเจอเป็นคนสุดท้ายแต่พ่อให้ ให้เงินซื้อหนมด้วยเอาไหมอ่าฉะนั้น ต้องแอบดีๆนะ แต่ระหว่างแอบเราต้องนึกถึงอะไรความปลอดภัยด้วยนะน้องโก๊ะ
ปลอดภัย
ตรงไหนอันตรายเราไม่เข้าไปนะครับอ่าเดี๋ยวให้เดี๋ยวจะให้แม่คอยดูด้วยนะครับเดี๋ยวพ่อจะเป็นคนนับนะ พ่อจะนับหนึ่งถึงยี่สิบเท่านั้นนะครับเด็กๆครับ
โอ้โหทำไมมันน้อยจังอ่ะ
อ่าเดี๋ยวพี่แอมครับรองเท้าอยู่ไหนลูก
นี่อยู่นี่
อ่าเด็กๆใส่รองเท้ากันครบนะครับ เด็กๆครับตอนนี้ให้โอกาสชำเลืองมองดูก่อนนะว่าจะไปซ่อนตรงไหนนะ ตรงไหนเอ่ย น้องโก๊ะกับพี่แอมจะสู้เจ้าถิ่นได้หรือเปล่าครับพี่มะนาวกับพี่ปานี่เจ้าถิ่นนะ พ่อจะเริ่มนับแล้วนะครับ หนึ่งสองไปครับ หนึ่ง สอง สาม โอเค เอายัง พร้อมกันหรือยัง พร้อมกันหรือยังนะ จะหาแล้วนะ พร้อมไหมนะใครจะเจอคนแรกนะ ไปแล้วนะ เสื้อเขียวอย่าคิดว่าจะรอดนะ เสื้อเขียว <laughs> โป้งน้องโก้ครับออกมา ไอ
น้อง้ น้องโก้ส่องเห็นพ่อแล้วพ่อก็เห็นหนูแล้วทีนี้น้องโก้ก็ เลยยอมออกมาซะเลย
ไม่ใช่เซียนเล่นซ่อนแอบนี่น้องโก้การซ่อนต้องไม่ให้เขาเห็นเราแล้วเราก็ไม่เราก็ต้องมองไม่เห็นเขาด้วยสิถ้าต่างคนต่างเห็นอย่างนี้ก็จ้าเอ๋กันพอดีสิใช่ไหม
ใช่
อ่ะเดี๋ยวเราไปช่วยกันหาดีกว่า พอได้ยินเสียงนะ พอได้ยินเสียงนะน้องโก้อย่าเพิ่งไปน้องโก้อย่าเพิ่งไปเดี๋ยวพี่ๆเขาตื่น เราต้องไม่ เราต้องไม่ไปแบบเสียงดังนะต้องต้องค่อยๆไปนะโอเคไหม ไป
ปกติเขาจะแตกกระจายแล้วเราก็จะไม่รู้
เออ เดี๋ยวพี่เขาจะแตกกระจายแล้วเราจะไม่รู้
กุ๊กกุ๊กกุ๊ก
เราต้องไปแบบ แบบ เนียนๆเข้าใจไหม อย่าส่งเสียงดังนะ อย่าส่งเสียงดังค่อยๆค่อยๆ จ้าเอ
ใครอยู่ไหม หรือว่าจะแอบใน
เสียงนกครับ
หรือว่าจะแอบในโอ่ง
แอบไม่ได้ครับในโอ่งอันตรายครับ เธออยู่ไหน
ใช่แล้ว
ฉันอยู่นี่
ใช่แล้ว
เดี๋ยวน้องโก้ระวัง ตรงนี้ มีถังระเบิดด้วยระวัง เอ๊ะพี่แอมไปไหนนะ พี่แอมไปไหนนะ อ้าวไม่เห็นเลยครับ ตรงนี้ไม่มีเลยครับน้องโก้ครับ ตอนนั้นนะน้องโก้ พ่อได้ยินเสียงฝีเท้าวิ่งออกไปด้านโน้นนะครับ ด้านหน้าหน้าศูนย์เด็กเล็กครับไปไปดูเพราะว่าอยู่นู่นแน่ๆเลย เร็วเร็วเร็ว ไปวิ่งครับ เบาได้ไงเร็วเร็วเดี๋ยว มันใช้เวลานานลูกวิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งวิ่งข้างบนวิ่งข้างบนโชว์โชว์ โชว์แบบทหาร ทหารวิ่งแบบไหนทหารวิ่งแบบไหน โอ้โอ้โอ้เร็ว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  นี่มันต้องมีคนออกมาทางนี้แน่นอนเลยใต้ต้น ใต้ต้นไม้ไหมน้องโก้วิ่งไปดูให้พ่อหน่อย มีไหมเอ่ย เอ้าน้องโก้ ตั้งไง
โอ้
ของแอมครับ
ไม่นะอุตส่าห์แอบยังเนียนเลยนะเนี่ย
ไม่เนียนครับพอได้ยินเสียง
ได้ยินเสียงฝีเท้า
ได้ยินเสียงหัวเราะด้วย
สาถอดรองเท้ามา
ตอนนี้เหลืออยู่สองคนนะ ไปช่วยกันหาดีกว่ามา ช่วยกันหาต่อครับ
มะนาวหาย
เดี๋ยวพี่มะนาวกับพี่ พี่ปานครับ ไปเราไปด้านนี้กันครับ ระวังด้วยนะ โอ้ยวิ่งไปกันเสียงดังอย่างนี้เขาได้ยินแน่ๆเลย จะหาแล้วนะ อ้าวอยู่นี่เองทำไมรอบแรกไม่เห็นนะ เฮ้ยน้องโก้เรามัวแต่ห่วงถังถังแล้วเราเลยไม่ได้ดูพี่ปานอยู่ตรงนี้ โอเคครบสามคนแล้ว
สุดท้าย
คนสุดท้ายอยู่ตรงไหนเนี่ย โอ่งมีน้ำไหมโอ่งลงไม่ได้นะครับอันตรายแอมอยู่ในถังหรือเปล่า เปิดดูในถัง
ถังขยะ
ไม่มีครับอยู่ในก๊อกน้ำหรือเปล่า
บ้าจะบ้าเลย
<laughs> คนที่ไหนจะลงก๊อกน้ำได้ใช่ไหม นี่นี่นี่กูถังคว่ำไว้นี่เปิดดู มีไหม เปิดดูสิมะนาวอยู่นี่อ้าวไม่มี กระมังครอบไว้หรือเปล่าพี่แอม โอ้นี่เราหาจนทั่วแล้วนะ เราหาจนทั่วแล้วนะ พี่ปานดูในถังขยะหน่อย
บ้าแบบ
ไม่มีค่ะ ไม่มี
ไม่มีอีกแล้ว ต้องเป็นแท้งน้ำนั้นแน่นอนเลย ไปดูไปดู ตรงนี้เขาเรียกอะไรพี่ปานเนี่ยสองแท้งเนี่ย
ที่เออ เผาขยะ
อ๋อที่เผาขยะครับ
ไม่มี
ใครจะเข้ามาอยู่ในที่เผาขยะครับ โอ้โหน้องโก้เดินตามหาช่วยพ่อจนปวดขาเลยเลยครับ ไอพี่แอมตรงนู้นพ่อไปดูยัง
ได้ ดูแล้วที่พ่อไป
ดูแล้วใช่ไหม ไอพี่แอมจำเกมของมิสเตอร์บีทได้ไหม ที่เกมแจกก่อที่เขาเอาเอากล่องไปซ่อนไว้เห็นไหมเขาวิ่งไปไกลแล้วสุดท้ายเขาทำไง
เห็น
สุดท้ายของอยู่ตรงไหน
อยู่ตรง แบบ
อยู่ใกล้ๆใช่ไหมแสดงว่าต้องอยู่แถวนี้แน่นอนตรงไหนที่เรายังไม่ได้ค้นน้องโก้
ใกล้ๆใช่ ตรงไหนเด้อ ไป
มาแล้ว อยู่ตรงนี้นี่เอง
อยู่อย่างนานเลย
โอ้โห สุดท้ายก็เจอครบแล้วครับใครชนะครับ
พี่มะนาวน้องมะนาว
เอาอะ
โอ้โห
อยู่อย่างนาน
น้องมะนาวชนะเฉย
ขอเล่นอีกได้ไหม
ขอเล่นอะไรครับ
เล่น
โอเคเดี๋ยวเล่นอีกก็ได้เดี๋ยวให้น้องโก้กับพี่แอมเล่นอีกแต่ตอนนี้
อยู่นานมาก ปวดขา
ต้องแจกรางวัลพี่มะนาวก่อนพี่มะนาวเป็นผู้ชนะนะครับ
ตังค์ยี่สิบบาทแจก
เอา
อยู่นานมากเลย
<laughs> รอยังนานโอเคพี่มะนาวเป็นผู้ชนะนะครับเดี๋ยวจะให้เงินพี่มะนาวไปซื้อขนมนะครับโอเคเดี๋ยวให้กันหลังไมค์นะโอเคไหมครับ อ่าสำหรับคลิปนี้น้องโก้พี่แอมพี่มะนาวและพี่ปานต้องขอตัวไปเล่นก่อนนะเพื่อนๆเดี๋ยวเราค่อยมาเล่นกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายบ๊ายบายครับ